วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับนะมาพบกันแบบนี้นะมีเรื่องราวในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะเข้ามาด้วยหลายต่อหลายตอนเลยนะครับอยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังนะวิทย์หน้าหนึ่งเรื่องราวของนะทางรัฐบาลครับยืนยันนะว่าน้ำประปาของการประปานครหลวงนะไร้การปนเปื้อนไมโครพลาสติกแล้วก็โปรโตซัวครับอ่าเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันตรงนี้ได้ในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับเรื่องราวของนะงาน อวแฟร์นะครับแต่ว่าเป็น อวแฟร์ในส่วนภูมิภาคนะซึ่งจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับเรื่องราวของการเนรมิตงานใหญ่ ยกระดับเรียนรู้ขับเคลื่อนสู่อนาคตนะซึ่งจัดขึ้นไปนะเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคมนะซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยบูรพาที่จังหวัดชลบุรีนะเดี๋ยวก็จะมานะติดตามควันหลงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิสดารโลกครับมีนักวิจัยนะเขาบอกว่าเปลี่ยนกากกาแฟครับคุณผู้ฟังเป็นคอนกรีตนะสร้างทางเดินเท้าที่แข็งแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเอ๊ะเขาทำกันอย่างไรเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
ช่วงนี้วินาหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นรายการครับเรื่องราวของรัฐบาลนะโดยรองโฆษกรัฐบาลนะครับนายคารมพลพรกลางเนี่ยนะขอนะครับให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจความปลอดภัยน้ำประปาเกาะของการประปานครหลวงเนี่ยนะ เขาบอกว่านะให้มั่นใจในตัวของน้ำประปาของการประปานครหลวงเนี่ยเขาบอกถึงขั้นตอน นะครับขั้นตอนกรองน้ำมีชั้นของ แอนทราไซต์และทรายกรอง สามารถดักจับอนุภาคขนาดเล็กได้ โอกาสที่น้ำประปาจะมีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกเนี่ยมีน้อยมากนะครับนี่เขายืนยันมาเลยนะมีน้อยมากรวมถึงไม่พบการปนเปื้อนโปรโตซัวอีกด้วยครับเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาครับนายคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าจากกรณีที่มีการส่งต่อข้อความนะนะแม้แต่ว่าคุณคุณผู้ฟังจะได้ข้อความหรือเปล่าตรงนี้เขาว่าจากกรณีที่มีการส่งต่อข้อความเกี่ยวกับการพบสารปนเปื้อนอันตรายในน้ำประปานั้นทางการประปานครหลวงกระทรวงมหาดไทยได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าทางการประปานครหลวงเนี่ยเฝ้าระวังคุณภาพน้ำประปาเส้นท่อจ่ายน้ำตามบ้านผู้ใช้น้ำครอบคลุมทุกพื้นที่บริการมีแผนงานและเป้าหมายการตรวจสอบคุณภาพน้ำประปาตามค่าตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะครับทางด้านกายภาพเคมีแบคทีเรียสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะอย่างเช่นโลหะหนักสารพิษทางการเกษตรสารก่อมะเร็งนะก็คือไตรฮาโลมีเทนนะครับสารกัมมันตภาพรังสีและเชื้อก่อโรคต่างๆทั้งกลุ่มแบคทีเรียนะอันได้แก่แบคทีเรียโปรโตซัวไวรัสแล้วก็อื่นๆจำนวนมากกว่าร้อยรายการนะโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีประสบการณ์นะณห้องปฏิบัติการที่ผ่านการรับรองตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า นะฮะ ซึ่งตรงนี้นายคารมนะกล่าวต่อว่านอกจากนั้นยังประสานให้ห้องปฏิบัติการภายนอกตรวจยืนยันคุณภาพน้ำประปาเพื่อสร้างความมั่นใจว่าน้ำประปาที่ส่งถึงบ้านผู้ใช้น้ำสะอาดปลอดภัยตลอดเวลานะฮะถึงถึง ที่ส่งถึงบ้านผู้ใช้น้ำเนี่ยนะมีความสะอาดเลยนะแล้วก็ปลอดภัยตลอดเวลาด้วยนะครับและยังมีศูนย์บูรณาการคุณภาพน้ำเฝ้าระวังคุณภาพน้ำประปาผ่านสถานีตรวจวัดคุณภาพน้ำประปาอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ที่ติดตั้งโดยรอบพื้นที่จ่ายน้ำพร้อมทั้งระบบจ่ายคลอรีนปลายสายติดตั้งที่สถานีสูบจ่ายน้ำเพื่อควบคุมให้น้ำประปามีคลอรีนอิสระคงเหลือในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับสารปนเปื้อนอื่นๆนะทางการประปานครหลวงเนี่ยได้ชี้แจงตามรายการที่สอบถามดังนี้ครับสารตัวแรกเลยก็คือสาร พี เอฟ โอ เอส แล้วก็สาร พี เอฟ โอ เอ นะซึ่งเป็นสารเคมีในตระกูล พี เอฟ เอ เอส นะที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นเพื่อใช้ในภาคอุตสาหกรรมมีคุณสมบัติลดแรงตึงผิวนะครับสามารถไม่ให้น้ำและไขมันยึดเกาะได้จึงมักใช้ในการเคลือบผิวผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนนะแล้วก็โฟมสารเคลือบกระทะนะครับเสื้อผ้าที่กันเปื้อนแชมพูแล้วก็โฟมดับเพลิงนะครับอย่างไรก็ตามสหภาพยุโรปได้ออกระเบียบห้ามใช้สาร พี เอฟ โอ เอส ในผลิตภัณฑ์รวมทั้งนะในไทยเราก็ออกประกาศให้สารกลุ่มนี้เป็น สารกลุ่มนี้นะครับเป็นสารอันตรายประเภทสี่คือห้ามใช้แต่ใช้ได้เฉพาะในอุตสาหกรรมชุบโลหะซึ่งต้องขออนุญาตนะคุณผู้ฟังและนะแล้วก็รายงานการใช้ด้วยนะแล้วก็การจัดการของเสียผู้ประกอบการส่วนใหญ่ในไทยจึงเลิกใช้สารกลุ่มนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับจากสถิติของกรมโรงงานมีการนำเข้าสารกลุ่มนี้น้อยกว่าสามร้อยกิโลกรัมต่อปีดังนั้นสาร พี เอฟ โอ เอส จึงมีโอกาสการปนเปื้อนในแหล่งน้ำเนี่ยต่ำมากครับข้อต่อมาเลยก็คือสามเอ่อสำหรับยาปฏิชีวนะต่างๆนั้นเนี่ยปนเปื้อนในธรรมชาติเนี่ยมีปริมาณน้อยมากนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ส่งผลโดยตรงต่อร่างกายมนุษย์อีกทั้งแหล่งน้ำดิบที่ใช้ในการผลิตน้ำของการประปานครหลวงเนี่ยไม่ใช่แหล่งน้ำปิดเป็นแหล่งน้ำที่มีการไหลเวียนตลอดเวลาจึงไม่เกิดการสะสมของยาปฏิชีวนะในต่างประเทศแล้วก็ในไทยนะครับยังไม่ได้กำหนดค่ามาตรฐานหรือเกณฑ์ควบคุมในสารกลุ่มดังกล่าวและไม่มีห้องปฏิบัติการในประเทศที่ตรวจวิเคราะห์สารกลุ่มยาปฏิชีวนะในน้ำแล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยก็คือไมโครพลาสติกเนี่ยก็คืออนุภาคพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่าห้ามิลลิเมตรก็คือเล็กกว่า ห้าพัน ไมครอนเนี่ยนะมักเกิดจากการย่อยสลายหรือแตกหักของพลาสติกต่างๆที่ใช้ในครัวเรือนและอุตสาหกรรมนะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายที่มีส่วนผสมของไมโครบีดนะเม็ดสครับนะในเครื่องสำอางแล้วก็ยาสีฟันส่วนใหญ่มีรูปร่างทรงกลมทรงรีเส้นตรงหรือบางครั้งมีรูปร่างไม่แน่นอนนะครับนะอย่างไรก็ตามไมโครพลาสติกยังไม่มีการพัฒนาวิธีการวิเคราะห์หาปริมาณที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ยังไม่มีการกำหนดเกณฑ์ควบคุมและยังขาดการศึกษาวิจัยถึงผลกระทบต่อมนุษย์ที่เพียงพอครับตรงนี้นะนายคารมยังได้กล่าวต่อนะครับว่าการประปานครหลวงได้มีการทำวิจัยร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรเพื่อศึกษาขนาดปริมาณและชนิดของไมโครพลาสติกตลอดกระบวนการผลิตน้ำประปาโดยน้ำประปาของการประปานครหลวงนั้นพบว่ากระบวนการกรองในกระบวนการผลิตน้ำประปาของการประปานครหลวงมีชั้นของแอนทราไซต์และทรายกรองที่สามารถดักจับอนุภาคขนาดเล็กได้ดังนั้นโอกาสที่น้ำประปาจะมีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกจึงมีน้อยมากนะครับแล้วก็คริปโตสปอริเดียมนะ แล้วก็เกลีย เกลียเดียนะแล้วก็ไซโครสปอรานะเป็นโปรโตซัวที่ก่อโรคในระบบทางเดินอาหารทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงอย่างเฉียบพลันพบได้ในแหล่งน้ำธรรมชาติสามารถตรวจพบโปรโตซัว ระยะนะซิสแล้วก็โอซิสได้นะครับโดยระยะติดต่อจะมีความทนทานได้ดีต่อสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมโดยโอซิสนะของ คริปโตสปอริเดียมเนี่ยนะมีลักษณะค่อนข้างกลมขนาดประมาณ สี่ถึงหก ไมครอนส่วนนะเกียเดียนะและมีลักษณะโอซิสนะครับเป็นรูปไข่ขนาด แปดถึงสิบสี่ ไมครอนแล้วก็ไซโครสปอรามีโอซิสนะขนาด แปดถึงสิบ ไมครอนซึ่งการประปานครหลวงมีการเฝ้าระวังโปรโตซัวก่อโรคชนิดนี้โดยการส่งวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำดิบและน้ำประปาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ผลการวิเคราะห์ที่ผ่านมาก็ยังไม่พบการปนเปื้อนโปรโตซัวดังกล่าวครับอ่ะก็นะถือว่ายังที่นะครับใครที่เป็นห่วงในเรื่องของนะน้ำประปาของการประปานครหลวงนะยังสามารถที่จะบริโภคนะครับได้หรือไม่เนี่ยนะก็ยืนยันในระดับหนึ่งว่านะ มีขั้นตอนนะในการกรองน้ำมีชั้นของแอนทราไซต์แล้วก็ทรายกรองนะสามารถดักจับอนุภาคขนาดเล็กได้นะซึ่งโอกาสอันนี้เขาบอกนะว่าโอกาสที่น้ำประปาจะมีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกมีน้อยมากรวมถึงไม่พบการปนเปื้อนโปรโตซัวแต่ก็ยังคงต้องนะครับตามกันต่อไปนะว่านะจริงๆแล้วน้ำประปานะครับที่เอ่อที่เราบริโภคกันอยู่เนี่ยนะครับนะจะมี เอ่อสิ่งที่นะครับนะจะมีสิ่งที่ พึงประสงค์หรือว่าไม่พึงประสงค์นะครับอย่างไรมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าทางตรงนี้รัฐบาลนะแล้วก็การประปานครหลวงก็ยืนยันมาในระดับหนึ่งนะครับว่ายังคงที่จะบริโภคได้อยู่นะนะครับแล้วก็ยังไม่พบ นะครับนะสารปนเปื้อนโปรโตซัวนะยังไม่พบการปนเปื้อนของไมเอ่อเรียกว่า แล้วก็โอกาสที่จะปน มีพบว่าการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกเนี่ยยังมีน้อยมากนะครับแต่ว่า ก็ยังคงต้องวิจัยแล้วถ้าเกิดค้นพบจริงๆก็อาจต้องนะครับทาง ทางการนะการประปานครหลวงก็คงต้องหาทาง นะครับในการที่จะ วิจัยนะหาอุปกรณ์นะครับมาช่วยเพื่อสกัดกั้นในเรื่องของสารที่ไม่พึงประสงค์นะครับที่นะถ้าเกิดว่าเล็ดลอดมาได้ก็อาจจะมีผลไปถึงร่างกายของตัวคุณผู้ฟังเองนะครับนะเชื่อไม่เชื่อ <laughs> ว่าน้ำธรรมดาเนี่ยนะใครจะไปเชื่อล่ะนะว่าน้ำที่เราใช้รับประทานเนี่ยนะบางทีไม่แน่นะครับบางทีอาจจะมีนะสิ่งที่อาจจะไม่พึงประสงค์ก็อาจเป็นได้แต่ว่าในกรณีเบื้องต้นนี้ก็ยังคงรับประทานได้นะครับบริโภคได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้าแล้วเกิดมีสิ่งที่เกิดปนเปื้อนจริงๆก็นะครับเชื่อมือของการประปานครหลวงว่าเขาสามารถหาทางนะที่จะสกัดกั้นสิ่งที่ไม่ดีตรงนี้ได้เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับเรื่องราวจากทางรัฐบาลนะครับยืนยันว่าน้ำประปา นะจากการประปานครหลวงเนี่ยไร้การปนเปื้อนไมโครพลาสติกแล้วก็โปรโตซัวนะครับอ่ะก็นะตามกันต่อไปแต่เชื่อมือการประปานครหลวงแหละนะว่าทำได้แล้วก็นะประชาชนนะครับผู้บริโภคคุณผู้ฟังเองก็จะได้ ดื่มน้ำประปาที่เขาเรียกว่าไร้สารที่ไม่พึงประสงค์เลยทีเดียวนะครับนะไม่มีสารที่เขาเรียกว่าไม่พึงประสงค์นะครับก็คือทานได้เลยนะครับนะบริโภคได้นะครับนะหวังว่าเชื่อใจอย่างนั้นนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากทางอวครับนะเรื่องราวของอวแฟร์ครั้งที่สี่ซึ่งได้จัดไปนะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยไปตั้งแต่นะครับเมื่อวันที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับนะเป็นการเนรมิตงานใหญ่ยกระดับเรียนรู้ขับเคลื่อนสู่อนาคตซึ่งจัดขึ้นนะครับไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคมซึ่งเป็นการจัดงานระดับภูมิภาคนะครับจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีเดี๋ยวมาเก็บนะครับเก็บควันหลงกันตรงนี้อีกครั้งในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงวิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดิบันทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นนะอีกเช่นเคยนะครับนะสำหรับคุณผู้ฟังนะที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับนะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube ของ RMUTP Live นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางนะครับนะ Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live นะครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะติชมรายการแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญเลยคุณผู้ฟังนะฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดแล้วเอ่อกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับฝากไว้ด้วยครับนะฝากไว้ทุกตอนเลยล่ะนะครับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากงาน อวแฟร์นะซึ่งทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับหรืออวก็ยังคงเดินหน้าจัดงานอย่างต่อเนื่องนะซึ่งเมื่อผ่านไปไม่นานมานี้เป็นการจัดงานครั้งที่สี่ระดับภูมิภาคนะก็คืออวแฟร์ระดับภูมิภาคนั่นเองในส่วนของภาคกลางและภาคตะวันออกระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาครับนะซึ่งจัดขึ้นที่ หอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีครับเพื่อยกระดับทักษะองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมแก่ประชาชนไทยให้มีมาตรฐานทัดเทียมนานาชาติพร้อมแสดงศักยภาพของไทยในการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมตลอดจนเป็นเวทีให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์พร้อมทั้งสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆนะครับตรงนี้ครับนางสาวสุภมาศอิสรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับหรืออวเนี่ยมอบหมายให้นางสาววราพรรุ่งตระการที่ปรึกษาด้านระบบบริหารอวเป็นประธานเปิดงานอวแฟร์ระดับภูมิภาคภาคกลางภาคตะวันออกนะณหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีครับซึ่งจัดขึ้นเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะก็คือจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะถือว่าเป็นการต่อยอดความสำเร็จจากอวแฟร์ระดับภูมิภาคนะทั้งภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ครับท่านี้เพื่อแสดงศักยภาพของไทยในการพัฒนาเศรษฐกิจด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจนวัตกรรมหรือสตาร์ทอัพไทยให้เติบโตและแข่งเอ่อและแข่งขันได้ในระดับโลกนะครับภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมมากมายที่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายโดยแบ่งออกเป็นหกโซนหลักครับอันได้แก่โซน Inspiration by Science ปลุกจินตนาการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้และสนุกไปกับวิทยาศาสตร์พร้อมสัมผัสประสบการณ์สุดล้ำน่าตื่นเต้นไปกับ เอ อาร์ วี อาร์ นะเดี๋ยวนี้นะ เอ อาร์ วี อาร์ นะครับนะก็เรียกว่าโลกสัมผัสกับโลกเสมือนจริงหลักประมาณนั้นนะฮะแล้วก็โดม Immersive Art ระเบิดจินตนาการสุดสนุกสนานนะ Financial Board Game เกมเสริมทักษะทางการเงินสำหรับเด็กอายุ แปด ปีขึ้นไปโดยมุ่งเน้นการเรียนรู้แบบ Learning by Playing นะและเกมหุ่นยนต์วิ่งทะลุกระดาน Trader Hunter ครับเรียนรู้เรื่องพื้นฐานการลงทุนในหุ้นสามัญความสำคัญของการกระจายความเสี่ยงกลไกที่มีผลกระทบต่อราคาหุ้นแล้วก็นะยังมีกิจกรรมอื่นๆมากมายแล้วก็โซนที่สองเลยเป็นโซน Science for Lifelong Learning พบกับ Booth Upskill Reskill และ New Skill นะสำหรับอนาคตอย่างเช่นวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะก็คือทางด้านปัญญาประดิษฐ์ประยุกต์แล้วก็เทคโนโลยีอัจฉริยะครับโซนที่สามครับก็คือ Startup Launchpad นะ Launchpad เนี่ยนะพบกับนิทรรศการแสดงสินค้านวัตกรรมจากผู้ประกอบการรุ่นใหม่สาย Deep Tech อัปเดตเทคโนโลยีฝีมือคนไทยและกิจกรรมการประกวดแข่งขันไอเดียธุรกิจนวัตกรรมล้ำสมัยโซนต่อมาก็คือโซน Science for Exponential Growth นะครับ ได้รวบรวมบริการและกลไกสนับสนุนผู้ประกอบการเทคโนโลยีให้เติบโตอย่างไม่หยุดยั้งด้วยแพลตฟอร์มอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคและกลไกสนับสนุนของอวครับโซนต่อมาก็คือโซน Science for All Well-being จะมีการนะก็ได้จัดแสดงสินค้าและบริการนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเช่นบริการโดรนเพื่อการเกษตรและการพัฒนาธุรกิจสินค้านวัตกรรมรองเท้าเพื่อสุขภาพและสินค้านวัตกรรมดักจับฝุ่นโซนต่อมาเลยก็คือโซน Science for Future Thailand รวมเอาเทคโนโลยีสุดล้ำผลงานวิจัยพร้อมต่อยอดเป็นนวัตกรรมล้ำค่าในอนาคตการเสวนาด้าน เอ ไอ และเทคโนโลยีในอนาคตผลตอบรับของการจัดงาน อวแฟร์นะระดับภูมิภาคที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมชมงานทั้งออนไซต์และออนไลน์ไม่น้อยกว่า สองแสน รายนะครับกระตุ้น ให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยส่งผลต่อเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคเติบโตขึ้นและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง นอกจากนี้ก็จะมีก็มีกิจกรรมนะไม่ใช่ก็จะมีก็มีกิจกรรมเพราะว่าจัดเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะนอกจากนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะทั้งนิทรรศการเทิดพระเกียรติการแข่งขันหุ่นยนต์ ไซโรฟนะเขาเรียกว่า ไซ อาร์ โอ วี นะขอไป ไซ อาร์ โอ วี ทัวร์นาเมนต์นะครับเวทีประกวด Innovation Award สองพันยี่สิบสี่ การประกวดวาดภาพการประกวดร้องเพลงกิจกรรมเวิร์กช็อปแหมมาครบเลยนะการจำหน่ายสินค้าก็มีนะแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับเรียนรู้วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมเพื่อสร้างความแข็งแกร่งและเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนไทยสู่อนาคตอ้าวนี่คือเรื่องราวของอวแฟร์นะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่นะแล้วก็เสร็จสิ้นกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับที่หอประชุม ธำรงบัวศรีนะมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งใครที่อยู่แถวทางภาคตะวันออกก็ดีนะครับหรือว่าในจังหวัดชลบุรีก็ดีนะใครที่ได้ไปงานเนี้ยนะในช่วงของวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไปมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างแชร์กันเข้ามาได้เลยนะครับบอกกันเข้ามาได้เผื่อที่ว่าแม่ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสสักทีนะ ก็จะได้นะครั้งต่อๆไปถ้ามีเนี่ยเขาก็จะได้ไปสัมผัสกับงานอวแฟร์กันตรงนี้ซึ่งอีกไม่นานครับนะอีกไม่นานนะวันนี้น่าจะเป็นวันที่สิบแปดกรกฎาคมซึ่งอีกไม่นานเนี่ยในที่นี้เนี่ยก็คืออีกประมาณสี่วันนะครับอีกสี่วัน นะก็คือยึดถือวันแรกของการเปิดงานเลยก็คือวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้สัปดาห์หน้านี้เองนะครับจะมีงาน อว.แฟร์ นี่น่าจะเป็นงานระดับประเทศเลยครับจัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาเดินทางสะดวกเลยนะคุณผู้ฟังนะครับนะก็เชื่อเลยว่าพบกับงานนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของงานวิทยาศาสตร์นะวิจัยและก็นวัตกรรมนะก็เรียกว่าเป็นการยกระดับนะครับทักษะองค์ความรู้นะ ทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็นวัตกรรมแล้วก็อื่นๆอีกด้วยนะครับเห็นว่างานนี้มีนะน่าจะมีกิจกรรมอะไรอะไรเออกิจกรรมอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับนะเชื่อเลยว่า ถึงแม้ว่าระดับภูมิภาคงานยังขนาดนี้เลยแล้วลองนึกภาพดูว่าถ้าระดับประเทศแล้วจัดขึ้นที่ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยงานจะยิ่งใหญ่ประมาณไหนนะครับแล้วที่สำคัญเห็นได้ยินว่ามีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะแต่ละวันนะลองไปเช็คดูใครเป็นแฟนคลับใครนะครับชื่นชอบท่านไหนก็ลองไปเช็คดูนะน่าจะเป็น เพจ Facebook อว นะครับหรือว่าลองค้นหาคำว่า อว แฟร์เนี่ยนะ ระดับประเทศนะ search ปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับนะก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นใครที่สนใจในในเรื่องราวของแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับหรือแม้กระทั่งนะเอ่ออาจจะอาจจะสนใจน้อยหน่อยแต่ว่านะไปสนอาจจะสนใจในเรื่องของนะครับความบันเทิงอะไรพวกนี้จริงๆนะครับในภายในงานเดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ยนะความรู้อย่างเดียวมันอาจจะไม่ดึงดูดอาจจะต้องแถมไปด้วยเรื่องของเกมกิจกรรมการละเล่นความบันเทิงอะไรพวกนี้นะเพิ่มขึ้นไปเพื่อเสริมนะครับให้นะด้านวิชาการเนี่ยนะครับอาจจะเสริมให้คนมาสนใจในทางด้านวิชาการไม่มากก็น้อยนะครับนะแต่ก็ขอให้มาสนใจเนี่ยมากขึ้นเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับนะหรือว่าใครที่พลาดโอกาสในส่วนภูมิภาคนะครับแล้วนะคุณผู้ฟังเองอยู่ในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลหรือใครที่ช่วงเวลาสัปดาห์หน้ามาเที่ยวกรุงเทพพอดีแล้วสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมไม่ควรพลาดอย่างยิ่งสำหรับงาน อว แฟร์ครับซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์สิริกิติ์นะหรือศูนย์การประชุมแห่งชาติ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะจัดขึ้นนะระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้สัปดาห์หน้าแล้วนะครับก็เรียกว่าจัดกันทั้งอาทิตย์เลยนะครับใครที่นะชอบในเรื่องของในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมงานนี้คุณผู้ฟังไม่ควรพลาดครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิทยาโลกครับเรื่องราวของนักวิจัยเขาบอกว่าเปลี่ยนกากกาแฟครับให้เป็นคอนกรีตสร้างทางเดินเท้าที่แข็งแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาทำกันยังไงเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทยาโลกครับ
ช่วงวิสถานโลก
ช่วงนี้วิสดาโลกครับเรื่องราวจากนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอามิตนะครับในเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียเนี่ยใช้กากกาแฟเหลือทิ้งเพื่อสร้างคอนกรีตที่แข็งแกร่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างทางเท้าเพื่อการสัญจรแบบใหม่ครับเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย Royal Melbourne Institute of Technology University หรือ อามิต นะครับบอกถึงโครงการทดสอบทางเท้าคอนกรีตจากกากกาแฟแห่งแรกของโลกโดยเป็นโครงการเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานที่จะเกิดขึ้นรอบๆรัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลียครับซึ่งนักวิจัยจะทำการเปลี่ยนกากกาแฟนะกากกาแฟนะฟังไม่ผิดนะเปลี่ยนกากกาแฟที่ใช้แล้วเนี่ยให้เป็นถ่านชีวภาพและเปลี่ยนของเสียเนี้ยให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าสำหรับอุตสาหกรรมการก่อสร้างขยะอินทรีย์ที่จะถูกฝังกลบรวมถึงกากกาแฟที่ใช้แล้วมีส่วนทำให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สามเปอร์เซ็นต์ แต่นักวิจัยที่อามิตมุ่งมั่นที่เปลี่ยนของเสียเนี้ยให้เป็นประโยชน์ในอุตสาหกรรมก่อสร้างทั้งนี้ขยะอินทรีย์จะไม่สามารถเติมลงในคอนกรีตได้โดยตรงเนื่องจากจะสลายตัวเมื่อเวลาผ่านไปและทำให้วัสดุก่อสร้างเสื่อมสภาพทีมนักวิจัยจึงพัฒนาเทคนิคเพื่อทำให้คอนกรีตแข็งแกร่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยพัฒนากระบวนการที่ใช้พลังงานต่ำโดยให้ความร้อนแก่กากกาแฟที่อุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสและไม่ต้องใช้ออกซิเจนเพื่อสร้างถ่านไบโอนะไบโอชานะนอกจากกากกาแฟแล้วนักวิจัยยังใช้เทคนิคที่คล้ายกันในการเปลี่ยนขยะอินทรีย์อื่นๆรวมถึงเศษไม้ให้เป็นถ่านไบโอชาซึ่งสามารถนำมาใช้สร้างคอนกรีตที่แข็งแรงขึ้นนะได้เช่นกันถ่านไบโอชาจากกาเอ่อจากกาแฟแล้วก็เศษไม้เนี่ยสามารถทดแทนส่วนหนึ่งของทรายแม่น้ำที่ใช้ทำเอ่อทำคอนกรีตได้นะครับแล้วก็ทีมงานกำลังร่วมมือกับสภาท้องถิ่นของรัฐวิกตอเรียเพื่อทดลองถ่านไบโอชาทั้งสองประเภทในทางเท้าคอนกรีตทรายตามธรรมชาติเริ่มขาดแคลนลงตามกาลเวลาซึ่งของเสียจะที่ถูกที่จะถูกฝังกลบเนี้ยสามารถทดแทนทรายที่จะนำมาใช้ทำคอนกรีตได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดขยะที่เป็นผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมด้วยโดยประเทศออสเตรเลียสร้างขยะกาแฟบด เจ็ดสิบห้า ล้านกิโลกรัมทุกปีส่วนใหญ่นำไปฝังกลบแต่สามารถนำมาทดแทนทรายในคอนกรีตได้มากถึง หกร้อยห้าสิบห้า ล้านกิโลกรัมและกาแฟใช้แล้วทั่วโลกผลิตได้ปีละ สิบ ล้านตันซึ่งสามารถทดแทนทรายในคอนกรีตได้มากถึง เก้าสิบ ล้านตันผมว่าไอเดียนี้น่าสนใจนะนะไทยเรานะครับใครมีความคิดอย่างนี้ลองไปศึกษานะครับไอเดียจาก นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอามิตในเมลเบิร์นได้นะครับเชื่อไหมครับว่ากากกาแฟนะครับใครจะไปคิดละว่ากากกาแฟสามารถนำมาเป็นคอนกรีตแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงในการสร้างทางเดินเท้าฟุตบาทเนี่ยนะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะผมว่าไอเดียนี้นะน่าสนใจนะ ไทยเราในวิจัยไทยนะลองนะครับลองศึกษาตรงนี้ได้นะอ่านี่คือเรื่องราววิทยาโลกท้ายรายการแล้วนะครับคุณผู้ฟังนะใครที่นะครับอยากจะฟังรายการหรืออยากจะรับชมรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live นะครับก็เข้ามาเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live แล้วเลือกรายการเลือกตอนที่อยากจะติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้าอยากถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆนะครับของทาง RMUTP Live อย่าลืมกดไลค์กดเอ่อขอใบไม่ใช่ก็เรียกว่ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับแล้วก็ฝากรายการวิทย์ดีเด็ดด้วยนะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด